สำหรับหลายๆคนนะคะที่ลูกแปรงฟันยากนะคะ นี่เลยค่ะ แนะนำให้ใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าที่มีแสงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะน้องนะเวลากินอาหารที่แบบเหมือนกับผู้ใหญ่เลย แล้วก็ชอบมีแบบเศษอาหารติดตามซอกฟัน เราก็ต้องแปรงด้วยไหมขัดฟันนะคะ ก็ต้อง ถูด้วยไหมขัดฟันสักนิดนึงนะ ก่อนที่จะแปรงฟันนะคะ เราเลือกให้น้องแปรงฟันค่ะ เราเลือกให้น้องแปรงฟันด้วยการนอนแปรงนะคะ เพราะว่าการนอนแปรงจะสะอาดที่สุดแล้ว แล้วก็ด้วยความที่น้องยังเด็กอยู่น้องก็จะบ้วนน้ำออกไม่เป็นนะคะ อันนี้คือแปรงสีฟันที่น้องใช้นะคะ จะเป็น1 step เป็นไฟค่ะ step ที่2เป็นสั่นนะคะ เรามาเริ่มแปรงแบบยังไม่ใช้ยาสีฟันนะคะหน้าตรงค่ะ ไม่ต้องดูกล้องก็ได้ค่ะคุณน่ะ เต้นด้วยค่ะ เต้น ตึง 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 มาค่ะ ยาสีฟันนะคะ เราใช้ยาสีฟันที่ยังไม่มีฟลูออไรด์ให้น้องนะคะ แต่ว่าระหว่างการแปรงฟันของน้องที่มียาสีฟันด้วยเนี่ย เอ็มก็จะเช็ด คราบยา แอะ ไม่กลืน เอ็มก็จะเช็ดคราบยาสีฟันออกก่อนนะคะ เช็ดไม่ทันอ่ะ ลูกกลืนก่อน เราก็จะแปรงแบบนี้เช้าเย็นเลยนะคะ ไม่กลืนค่ะลูก ไม่กลืน โนโน
มาหา
ค่ะ
มามา
ค่ะ ไม่ต้อง
มามาหา
ค่ะ ยิงฟันไง ยิงฟัน ฟันสวยมากเลยค่ะ ฟันสวยมากเลยนะคะ ไม่กลืนยาสีฟันนะ โอเคไหม
โอเค
ไม่กลืน ไม่กลืน อ้าปาก แล้วก็เช็ดนะคะ เราไม่ให้เขากลืน ยาสีฟันนะ แลบลิ้นค่ะ แลบลิ้น แปรงด้วยน้ำเปล่าอีกสักรอบหนึ่งนะคะ หันหน้าตรงให้มาม่านิดนึงลูก หันหน้าตรง ฟันขาวมากๆเลย มา แลบลิ้นค่ะ
อ่า
ในระหว่างที่น้องยังไม่ถึง2ขวบนะคะ เอ็มก็จะไม่ให้น้องทานขนม แล้วก็ไม่ให้น้องทานช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าตัวช็อกโกแลตเนี่ยจะมีคาเฟอีนเนาะ จะทำให้น้องแบบว่า alert ผิดปกติ เพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงขนมหวาน แล้วก็แปรงฟันให้น้องบ้วนปาก ถ้าน้องยังบ้วนปากไม่เป็นก็ให้น้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะได้ชะล้างคราบสกปรกที่อยู่ตามฟัน แล้วก็ซอกฟันรวมไปถึงเหงือกนะคะ ยังไงก็ถ้าคุณแม่แบบว่ามีปัญหาเรื่องการแบบแปรงฟันให้ลูกก็หลอกล่อลูกหน่อยนิดนึง เพราะว่าที่เอ็มแปรงฟันให้ลูกได้ด้วยความที่แบบแปรงสีฟันมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีวาไรตี้มีแสงมี ความสั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เด็กรู้สึกว่าแบบตื่นเต้น แล้วก็อย่าทำฝันร้ายให้เขา ฝันร้ายก็คือแบบทำเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราทำเขาเจ็บปุ๊บเขาก็จะแบบจำฝังใจแล้วเขาก็จะไม่อยากแปรงฟันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ที่เด็กๆชอบวิ่งหนีเวลาแปรงฟันเนอะ สู้ๆนะคะ